สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอาจารย์หนึ่งพยากรณ์นะคะ วันนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงของชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ เป็นการทำนายเกี่ยวกับการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2566 ค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุนคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมนะคะ และสำหรับใครที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมถุนตามปฏิทินไทยก็สามารถรับชมวิดีโอนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์จะขอแจ้งนะคะ ว่าการดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยใช้ไพ่ยิปซีนะคะ เป็นการดูดวงโดยภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ซึ่งการทำนายในครั้งนี้นะคะ อาจารย์อยากจะให้ ผู้ติดตามหรือผู้รับฟังทุกท่านนะคะ ใช้ในการวางแผนดำเนินชีวิตนะคะ ให้รับในส่วนของคำทำนายดีๆไป เพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ ส่วนคำทำนายที่ไม่ดีนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านรับไว้เพื่อระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะคะ อย่านำคำทำนายนี้นะคะ ไปใช้ตัดสินในเรื่องใหญ่ๆของชีวิตนะคะ อย่างที่อาจารย์แจ้งไปแล้วนะคะ ว่าเป็นการดูดวงโดยภาพรวมเนาะ มาต่อ เกี่ยวกับการดูไพ่กันเลยนะคะ ก็ชาวราศีเมถุนเนาะ อาจารย์จะเปิดไพ่ให้คุณทั้งหมด 10 ใบนะคะ มาดูไพ่ใบที่ 1 ของคุณกันเลยค่ะ ไพ่ใบที่ 1 ของชาวเมถุนเป็นไพ่ที่บอกว่า ตัวของชาวเมถุนเป็นยังไงในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ คุณได้ไพ่ราชินีถือเหรียญ The Queen of Pentacles นะคะ อาจารย์มองว่าสถานการณ์ในระยะนี้คุณเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้น คุณจะยอมรับสภาวะที่เป็นอยู่ได้ดีขึ้นนะคะ เรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้ากับสังคมที่เป็นอยู่เนาะ ในด้านการงานก็ถือว่าเป็นช่วงที่งานไม่หักโหมนะคะ แล้วก็มีโอกาสก้าวหน้าในเรื่องการงานเนาะ ได้รับประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์นะคะ คุณจะได้รับความไว้วางใจจากเจ้านายหรือว่าผู้บังคับบัญชาด้วยเนาะ มีโอกาสเติบโตในสายงานที่ทำอยู่นะคะ ด้านการเงินเป็นระยะเวลาที่เริ่มมีเงินเก็บ มีเงินก้อนเข้ามามากกว่าในแต่ก่อนนะคะ อาจจะได้รับเงินก้อนจากมรดกเงินนายหน้านะคะ รวมทั้งมีโชคลาภทางการเงินเข้ามานะคะ หากเป็นผู้หญิงและจับได้ไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงชีวิตที่ดีมากสำหรับคุณนะคะ ความรักคุณมักจะมองอะไรตามความเป็นจริงเนาะ ดังนั้นหากคนที่เข้ามาไม่มีคุณสมบัติตามที่คุณตั้งเอาไว้นะคะ คุณก็อาจจะ ยากที่จะลงเอยกับคนคนนั้นนะคะ มาต่อที่ไพ่ใบที่2นะคะ ไพ่ใบที่2จะเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าสถานการณ์ในช่วงนี้หรือว่าสิ่งที่เข้ามากระทบนะคะ คุณได้ไพ่เทพแห่งมายากลนะคะ หรือว่า The Magician นั่นเองค่ะ คุณจะมีไอเดียใหม่ๆในการทำงานนะคะ จะมีคนคอยให้คำแนะนำที่ดีๆเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณนะคะ ควรมีการรับฟังแล้วก็เก็บเกี่ยวข้อคิดดีๆเหล่านั้นเอามาใช้เนาะ มันจะช่วยต่อยอดในการทำงานของตัวคุณได้ จะมีโอกาสในเรื่องการงานเข้ามา หากคุณเตรียมตัวในการเริ่มพรีเซนต์งานเอาไว้นำเสนองานนะคะ ก็ทำให้คนอื่นได้เห็นความสามารถของคุณ มีการติดต่อเรื่องงานกับชาวต่างชาติ หรืองานที่ต้องใช้ภาษาต่างประเทศ ควรรอบคอบในเรื่องเอกสารให้มากๆนะคะ ในเรื่องการเงินอย่าได้กังวลใจ เพราะคุณจะสามารถหมุนเงินได้ทันท่วงที แม้ว่ารายจ่ายช่วงนี้อาจจะเยอะจนทำให้คุณอาจจะช็อตแน่ๆก็ตามเนาะ แต่ในความรักคุณต้องเป็นฝ่ายปรับตัว เพราะว่าคนรักจะไม่เป็นฝ่ายปรับตัวเข้าหาคุณเลยนะคะ อาจจะมีคนรักเก่าติดต่อกลับมาก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในช่วงนี้ ในคนโสด ช่วงนี้จะได้พบคนมีเสน่ห์ แต่เขาก็อาจจะยังไม่มีความชัดเจนในช่วงนี้นะคะ ให้คุณดูๆไปก่อนนะคะ มาต่อที่ไพ่ใบที่3 มาดูว่าอนาคตของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ในด้านเจ้านายผู้ใหญ่คุณได้ไพ่เทพีแห่งยมโลกนะคะ หรือว่า The High Priestess นั่นเองค่ะ อาจารย์มองว่าสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะ อาจจะยังไม่ชัดเจน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เนาะ หากมีความคิดอยากจะลงมือทำอะไรใหม่ๆ หรือตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญ ควรใช้ความรอบคอบมากเป็นพิเศษนะคะ ในเรื่องการงานจะมีความล่าช้าเกิดขึ้น ซึ่งอาจจะมีสาเหตุมาจากคนอื่น แต่ก็ส่งผลกระทบในงานของคุณทำให้เสร็จช้าไปด้วยเนาะ ระยะนี้ต้องใช้ความอดทนมากมากๆหน่อยนะคะ ในการทำงานกับเจ้านาย เพราะว่าเจ้านายจะอารมณ์แปรปรวนมากกว่าปกติ คุณจะรู้สึกว่าเอาใจเจ้านายไม่ถูก ทำให้เบื่อหน่าย แล้วก็มีความกดดันในเรื่องงานเงินนะคะ ส่วนการเงินนะคะ ควรประหยัดไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าสภาวะการเงินของคุณยังไม่ค่อยได้ดีนักเนาะ ความรักนะคะ ต้องระวังรักซ้อนหรือยังไม่รู้ว่าบทสรุปของความรักจะลงเอยยังไงนะคะ
ข้าวเกษตรกรไทยหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee และ Lazada นะคะ ข้าวดีเหนียวนุ่มหอมอร่อยค่ะ มีทั้งข้าวเหนียวและก็ข้าวหอมมะลินะคะ เป็นข้าวเกษตรกรไทย ขายโดยเกษตรกรนะคะ ลิงก์ในการสั่งซื้อนะคะ อาจารย์จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ
มาต่อที่ไพ่ใบที่ 4 ความเป็นอยู่ในช่วงที่ผ่านมาของคุณนะคะ คุณได้ไพ่ 5 ไม้เท้า The Five of Swords นะคะ อาจารย์มองว่าในช่วงที่ผ่านมาชีวิตคุณอาจจะไม่ค่อยราบรื่นนะคะ อาจจะมีอุปสรรคเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักนะคะ ในเรื่องการงานอาจจะมีความผิดพลาดในเนื้องานเกิดขึ้นทำให้คุณกังวลต้องเอากลับมาแก้ไขใหม่ได้นะคะ หากที่ผ่านมาคุณต้องติดต่อกับ ชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ ก็อาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นในเรื่องเกี่ยวกับภาษา นะคะ โดยรวมแล้วที่ผ่านมาเป็นช่วงที่คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้าง แต่ก็ยังพอรับมือไหวนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาความรักคุณอาจจะเริ่มต้นคุยกับใครบางคนเนาะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงที่ผ่านมาคุณมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักของคุณนะคะ มาต่อที่ไพ่ใบที่ 5 นะคะ สิ่งที่ผ่านมาในอดีตเกี่ยวกับลูกน้องและก็บริวารของคุณ คุณได้ไพ่ 9 ดาบนะคะ The Nine of Swords นะคะ อาจารย์มองว่า ในอดีตคุณอาจจะพบกับความสูญเสีย คุณมีความเศร้าหมดอาลัยตายอยากในชีวิตเนาะ หรือในอดีตคุณมี ความรู้สึกหดหู่นะคะ หรือรู้สึกโดดเดี่ยวไม่เหลือใครถูกหักหลังจากคนใกล้ชิดหรือว่าคนที่ไว้ใจก็เป็นไปได้นะคะ มันอาจจะเป็นความเสียใจที่คุณ ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเนาะ หรือในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ถูกใส่ร้ายหรือถูกแทงข้างหลังนะคะ หรือว่าทำงานผิดพลาดได้นะคะ ช่วงที่ผ่านมาถือว่าคุณ มีความเครียดนะคะ มาต่อที่ไพ่ใบที่ 6 นะคะ มาดูว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของคุณใน กันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณได้ไพ่ 5 เหรียญ The Five of Pentacles นะคะ อาจารย์มองว่าในอนาคตนะคะ คุณอาจจะประสบปัญหาด้านการเงินเนาะ ในคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจารย์อยากจะให้คุณระวังไว้มากๆนะคะ เพราะคุณมีโอกาสจะขาดทุนเนาะ รวมไปถึงอาจจะทำให้ระบบหมุนเงินในการเงินของบริษัทมีปัญหา หากมีความคิดที่จะขยายการลงทุนควรระงับโครงการเอาไว้ก่อนนะคะ ในเรื่องของความรักคุณอาจจะพบกับความผิดหวังสถานการณ์ในเรื่องความรักยังไม่เป็นอย่างที่คิดเนาะ คุณอาจจะต้องแยกกับคนรักหรือมีเหตุที่ทำให้ห่างเหินกันไปนะคะ อาจารย์อยากให้คุณใช้ความอดทนมากๆในช่วงนี้นะคะ มาต่อที่ไพ่ใบที่ 7 แนวทางในการแก้ไขปัญหาในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ คุณได้ไพ่ 8 เหรียญ The Ace of Pentacles นะคะ คุณจะรู้สึกว่าช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ย คือมันจะเป็นปัญหาที่คุณอาจจะหาวิธีแก้ไข ไม่ได้ทันทีเนาะ คุณอาจจะต้องใช้ความใจเย็นๆ แล้วก็ความพยายามในการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น สิ่งที่ควรทำคือให้คุณมอง ตามความเป็นจริง แล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละสเต็ปนะคะ จะง่ายกว่าการที่คุณจะพยายามแก้ทุกเรื่องไปพร้อมๆกันเนาะ ยังไงก็ตามนะคะ อาจารย์ อยากจะให้คุณคิดในแง่บวกก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ จะให้คุณสามารถที่จะจัดการและก็เรียนรู้ที่จะจัดการกับปัญหาได้ ง่ายและก็ดียิ่งขึ้นเนาะ คุณจะได้รับบทเรียนและก็ประสบการณ์ที่มีค่า และก็จะทำให้คุณมีความรอบคอบและก็ระมัดระวังไม่ให้เจอกับปัญหาแบบเดิมอีกในอนาคตนะคะ มาต่อที่ไพ่ใบที่ 8 คนที่อยู่รอบๆตัว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนรักหรือว่าครอบครัวของคุณ คุณได้ไพ่3ไม้เท้า The Three of Wands นะคะ อาจารย์มองว่าคุณนะคะ จะมีการเริ่มโครงการบางอย่างแล้วก็วางแผนการในอนาคต อาจจะเป็นช่วงที่มีการติดต่อกับคนรอบข้างในเรื่องงานนะคะ ไพ่ใบนี้เหมาะกับงานที่ต้องเดินทางออกไปข้างนอกบ่อยๆเนาะ เช่น งานประชาสัมพันธ์ งานโฆษณา โดยรวมแล้วความก้าวหน้าในเรื่องการงานก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบช้าๆ เป็นช่วงเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ ยังต้องลุยทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก่อนที่คุณจะเห็นผลชัดเจนในอนาคตอย่างแน่นอนเนาะ ส่วนในความสัมพันธ์กับคนรอบข้างในช่วงนี้อาจจะเกี่ยวกับเรื่องงานเป็นหลักนะคะ หรืออาจจะมองหางาน จากหุ้นส่วนทางธุรกิจก็เป็นไปได้นะคะ มาต่อที่ไพ่ใบที่ 9 นะคะ ความคิดภายในใจของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ คุณคิดอะไรแล้วก็คาดหวังอะไรไว้นะคะ คุณได้ไพ่3ถ้วยนะคะ The Three of Cups นะคะ อาจารย์นะคะมองว่าคุณจะมีความรู้สึกอยากพักผ่อน อยากจะทำตัวสบายๆนะคะ อยากจะกลับไปใช้ชีวิตแบบเด็กๆที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานอีกครั้ง อาจจะมีความคิดอยากจะเดินทางท่องเที่ยวหรือไปสังสรรค์พบปะกับเพื่อนฝูงนะคะ หรือใช้เงินซื้อของขวัญของฝากให้เพื่อนนะคะ ช่วงนี้คุณจะไม่อยากให้ใครมาคาดหวังหรือว่ามากดดันคุณมากนักเนาะ อยากให้คนอื่นๆทำตัวสบายๆกับคุณมากกว่านะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณค่อนข้างจะติดเพื่อนแล้วก็ชอบเข้าสังคมมากเป็นพิเศษนะคะ มาต่อที่ไพ่ใบที่ 10 ไพ่บทสรุปกันเลยนะคะ คุณได้ไพ่2เหรียญนะคะ The Two of Pentacles นะคะ อาจารย์มองว่าโดยสรุปแล้วนะคะ สถานการณ์ต่างๆ จะยังไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวหรือเปลี่ยนแปลงมากนักนะคะ ยังอยู่ในช่วงรักษาสมดุลของสิ่งต่างๆ จัดการอะไรให้อยู่ให้เข้าที่เข้าทาง ในเรื่องการงานอาจจะต้องจัดระเบียบระบบการทำงาน หรือมีการจัดการเอกสารเกี่ยวกับด้านการเงินนะคะ ชีวิตในช่วงนี้จะไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาเนาะ แต่ก็ยัง ราบรื่นดีไม่ค่อยมีปัญหาให้ปวดหัวนะคะ เรื่องความรักในคนที่มีคนรักแล้ว ความสัมพันธ์ออกจะน่าเบื่ออยู่สักหน่อยเนาะ เคยเป็นยังไงก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะ หากยังโสด ยังไม่มีความชัดเจนใดๆในเรื่องความสัมพันธ์เกิดขึ้น อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษาดูใจกันให้มากกว่านี้นะคะ อาจารย์ก็ขอจบการทำนายให้กับชาวเมถุนไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากชอบรบกวนท่านกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หนึ่งด้วยนะคะ หากมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากพูดคุยกับอาจารย์นะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ อาจารย์จะพยายามตอบให้ครบทุกท่าน แล้วก็จะอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ขอให้คนโชคดีและก็มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ